บ๊ายบาย บ๊ายบายแม่เหรอ
ไม่ใช่สิ
ป๋า ฮะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
กินข้าวเลย อีกกี่วัน อีกกี่วันเอวาจะได้ไปหาแม่ยาย
ฮัลโหล
อืม
ไหนไหน
น้องไม่กินข้าวเหนียว ไม่เอาอ่ะ อืม ใส่มือไปห้องน้ำเลย นี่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 
ประเทศไทยมาต่อไปอ่ะ ผมก็สบายเลย เอาละสบายเลยไป ก็ชิก็ชิก็ไปไป เอาก็ไม่มี
หนูก็สอนน้องเดี๋ยวพูดยังไง พูดไงเนี่ย กินข้าว
กินข้าวค่ะ อีวาไม่พูดมาเลย
อืม
ดูดิ อีวามีกระเป๋าด้วย เห็นไหม
สวย เห็น เห็น เห็นสีชมพู สวยไหม หนูขึ้นไปข้างบนสิลูก หนูขึ้นไปนี่เดี๋ยวจะได้เห็น อ้าว เธอเหยียบหมูแล้วน่ะ
ดูสิ
ขึ้นไป ขึ้นไปข้างบนนี่ ขึ้นไปข้างบนนู่น
ขึ้นไปข้างบน
เย้ ขึ้นไปข้างบนนู่นแล้วก็ยืน ก็จะเห็นกระเป๋าเธอแล้ว
อ๋อ
ไม่คายนะ ถ้ากินอันนั้นก็กินเข้าไป เคี้ยวให้หมดก่อน
เย้เย้
ดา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